ประกาศประกาศ พี่น้องบ้านคำจุ อย่าลืมมาจ่ายค่าฌาปนกิจศพเด้อและอย่าลืมมื้อแลงมาโฮมกันฟังสวดอภิธรรมเด้อพี่น้อง คำก้อน คือบ่ไปแต่งหญิง
จักสิไปแต่งเฮ็ดหยังดอกบ่แม่นกระเทยนี่
เอ้ามึงบ่ย้านบ่ผีแม่หม้ายนั่นสามศพแล้วเด้
เอื้อยเอื้อยเบิ่งเบิ่งแม่ติล่ะจักเป็นหยังบังคับให้เฮาแต่งแต่งหญิงแต่งหญิงแต่งหญิงอยู่
เอาก็แม่เป็นห่วง
แม่บ่เป็นหยังดอก น้องบ่อยากแต่งแหม
เอาถ้าน้องตายมาสิเป็นจั่งใด อย่าลบหลู่เด้แบบนี้เนี่ย
ข่อยบ่ได้ลบหลู่ข่อยบ่แต่ง
คำก้อน
จุไปแต่งหญิง
แม่ มันบ่แม่นผู้ชายเด้
เอาก็แม่ศูนย์มันแหม มันบ่ฟังแม่ ศูนย์ ศูนย์น่ะบอก
บอกว่าเบิง ผู้ใดพ่ออหย่างมาขึ้น จังได้สำบายใจกัน
โอ้ จะสบายใจได้ไงล่ะพ่อผู้ใหญ่ มันเล่นจะมาเข้าฝันขนาดนั้นน่ะไปเย็ดเอากระบุญแล้ว
เอ้า แสดงว่า สูฝันพ่อเป็นผู้หญิงคือกันเลยเนาะ
เออแมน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 เป็นผู้หญิงคือกัน
แมน อีผู้หญิงผมยาวอ่ะ
ผมสั้น
หื
ตัวสูงสูงวะ
กูเจอตัวเตี้ย
อันผิวขาวๆอยู่บ่ผิวขาวๆเนี่ย
น่าจะแทนแทนแทนคำคำนะ
เอ้าที่ว่าทาปากสีส้ม
สีเขียว
เขียวแมงตีสีแดง
อันที่ว่าใส่เกือบแตะอะนะ
กูเจอส้นสูงว่ะ
กูเจอเกือบขีบ
โอ้โห มันแม่นตัวเดียวกันบ่วะ
ท่านแสดงว่าเขาเนี่ย พ่อผีผู้หญิงคือกัน
อืม
มันใส่สุดขาวแม่นบ่
แม่น
ใกล้มาเจอแล้วค่ะ
อีกเคยดำ
กูต่อยเมียตัวเองมา
แล้วผู้ใดเป็นผัวผู้ใดเป็นเมียนี่
ตอนนี้กูก็ยังแยกไม่ออกเหมือนกัน บางทีก็สลับวันกัน
พี่จี้สม ผมพ่อคือกันบ่นี่
ทุกคนกำลังจะเล่าถึง ผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีขาวๆใช่ไหมคะ
ยว่า กระเทยกับบ่เว้นน่ะ
แม่น
หอย
เจ้าถึกหลอกจังไดเนี่ย
มันอยู่ในความฝันนะคะแบบเจ๊ก็
จะบอกนะว่าโดนผีเย็ดตูด
ไม่ใช่
โชคดีไปที่เจ๊เป็นผู้หญิงเหมือนกันกับเขาอะค่ะเขาก็เลยไม่ทำอะไรเจ๊
เป็นอะไรนะเจ๊
เป็นผู้หญิงค่ะ
กล้าพูด
แล้วตอนนี้ ใครเป็นผัวใครเป็นเมีย
ตอนนี้ครูก็แยกไม่ออกเหมือนกันครับพ่อผู้ใหญ่ บางวันก็สลับกัน
ขอลองละมึงจะสีกันนี่กูเห็นเด้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อน
สวัสดี
สวัสดีครับ
เอามึงคือบ่ไปแต่งยิ่งนี่
เออ
สิแต่งเฮ็ดหยังอู้แต่งเพื่อหยังนี่
มึงบ่ย่านสันติผีได้ผีแม่ไม้ได้มึงเบิ่งเขาแต่งกันเบิดเนี่ยเจ๊สมยังถือ
มึงบ่ฝันฮอดบ่เขาถือกันเบิดเนี่ย
ถืออีหยังฟันหยังข่อยก็บ่ได้ถืออีหยังได้ล่ะมนต์ตุเจ้าร้อนไปเองบ่
จะมาหลอนบ้าอะไรล่ะถ้ามันร้อนมันจะร้อนกันหมดเลยไง
แม่น ผู้ชายเขาถือน้ำกันเบิดบ้านนี่
อู้ตุเจ้านี่เว้าหยังเว้าบ่มีคือ เว้าบ่มีตะกะเลยเด้
หรือว่ามึงบ่นอนมึงสูบมาติ มึงลอยพ่อสูบมาแม่นบ่
ข่อยบ่ได้สูบ ตุเจ้านี่เว้าหยังบ่มีตะกะเลย พี่เพอหยังสิมียุคใดแล้วนี่
เอา
เห็นป่ะ
ก้อน
อารมณ์หงุดหงิดเอียกอะ
บักอันนี้
ปวดเหี่ยวลูก
เอานี่กาแฟ กูส่งมือละสามลิตรปุ่นจนกาแฟกูจะเบิดล้านแล้ว กาแฟเดี๋ยวผมลิ้นให้ครับพ่อ
โอ้ขอบคุณหลายๆนะหมอง
หน้าที่ของกู
ล้านกู ครับผม
กาแฟยังนี่
กาแฟมองนี่ครับผม
แล้วกันอยู่ทั้งคุณเด้
มองพูดครับ
โอ้โห
แล้วกันอยู่ทั้งกันเด้
มองพูดครับ
อัน นี่ว่ากระถือคือกัน
อ๋อ พี่แม่ใหม่ผมไม่ยันนะครับ เพราะว่าในหัวใจของผมมีน้องคำจุคนเดียวครับพ่อ
นี่ขนาดมึง
พี่แม่ใหม่ผมไม่ยันหรอครับผมยันแต่คำจูบ่หักเหรอครับ
หรือว่า
พี่แม่ไม้กูก็ไม่กลัวเหมือนกัน
ทำไมคะ
กูกลัวอีกคำเกลือ
ผีแม่ไม้ผมก็ไม่กลัวเหมือนกัน
เออ
พ่อผู้ใหญ่จะว่าอะไรนะเมื่อกี้
อ่าโอเค
หาวิธีจัดการผีแม่ใหม่ผู้ใดมีวิธีการเสนอมาเลย
เฮ้ย เฮ้ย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  รู้แล้ว สากปลัดชิกอันนี้ของดีเลย
เออ
ทาสีแดงปุ๊บมันกลัวไงปกติของเรามันน้อยใช่ไหมเฉพาะของทุกคนนะแต่ของผมไม่เกี่ยวแต่ที่นี่พอเรามีปลัดชิกอันใหญ่นะ
เออ
ผีแม่ไม้มันกลัว
เฮ้ย
ของเราเล็กของปลัดชิกมันกลัวเราต้องมีพริกพวกที่ตัวไว้ เวลาผีแม่ไม้มาเราเอาจุใส่มันเลยอันนี้จริงๆบูชาเนี่ยคาถาไม่ต้องว่าพุทธังอรัตนานังสังฆังอรัตนานังบอกหลวงปู่เข้มเอ้ยอันนี้ไม่ใช่นะมันคนละคาถากัน
ได้
บอกเลยซื้อเลยบูชาคนละร้อยบาท
บูชาหนึ่งก็แล้วกัน
เออ
ไปไปเก็บตังค์
เฮ้ย
โอ้ยอย่าว่ายังสิเอาเถอะเว้ย
น้ำอีเกือ เอา
เฮ้ยที่จริงแล้วอันเดียวไม่พอนะ
แต่ขนาดมันมีแต่แท้มันยังย่านเนี่ย
เอา
โอ้ย
ก็เอามากันไว้ก่อนเอามากันไว้หลายๆเอาปลัดคิกอยู่ล้านโตนั่นติดอันใหญ่ซ้ำใด
อันทับผี
ปลัดคิก
เครื่องบิน
สมรส
ผมซ่อมรถไม่ใช่อะไร
ลานสมรสลาน
เฮ้ย
ร้านมันมีเครื่องบินด้วยเหรอ
แต่พูดถึงเครื่องบินกูขายน้ำมันดิ
น้ำมันเครื่องบินบ่
น้ำมันพาย
ใส่น้ำกันไม่ได้ดอก
เอามองอยู่ลานติดปลัดคิกอันซ้ำใด
ซ้ำนี่ครับ
โอ้ปลัดคิก
ครับ
ผีสงสัยผีกลัวเลย ว่าไปแล้วเจ๊สมล่ะ
ไม่มี ไม่มีครับผมกับเจสันไม่มี
ไม่มีครับไม่มี
กำลังหาอยู่ครับช่วงนี้
เป็นขวดแม่ง ของมันดีจริงว่ะ
สุคน
สะท้อนกลับว่ะ
แสดงว่าคืนนี้เขาสิคือเก่าแม่นบ่
นอนเนี่ย
บ่ได้เด้นอนนี่ก็ถือเอาไปรถแล้วขันเฮาเผลอนอนไป มันก็สิเอาดวงวิญญาณเฮา ไปนำขันเฮาเผลออีหยังนะเป็ดเผลอ
เหมือนที่พ่อผู้ใหญ่ว่าถ้าเราเผลอเป็นหลับนอนกับมันในฝันมันจะเอาวิญญาณเราไปใช่ไหมพ่อผู้ใหญ่
แม่น
แมน
เราเพื่อมันที่ได้ปลดปล่อยเจ้าของแล้วก็ไปเกิด
เออ เขาว่าผีแม่หมายมันเป็นผีที่มีอิทธิฤทธิ์หลายผู้ชายนี่สิถือล่อลวงได้ง่ายขันเป็นเพศชาย
เจ้าระวังบักคำก่อนไว้ บักลูกเจ้านั่น
มันยิงไม่แต่งหญิงด้วยพ่อผู้ใหญ่
แสดงว่าคืนนี้ เขาคือเก่ามันบ่ ไม่เช้าเราไม่นอน <laughs> บอกว่าจะกินหอมเอา
หงุดหงิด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  อีหยังคิดแต่เรื่องเก่าๆคิดแต่เรื่องเก่าๆเว้ย อุ้ย บ่มีความพัฒนาหยังเลยสมองนี่ อีหยังอีหยังก็มีแต่เรื่องเก่าๆเรื่องเก่าๆเรื่องเก่าๆ บ่รู้จักพัฒนาหยังเลยสมองนี่มันต้องจูนซะแล้วสมองต้องเบิดกะโหลกแต่ละคนซะแล้วนี่ ศูนย์ศูนย์เว้ย นอนดอก อีหยังยังมีแต่เรื่องเก่าๆมีมีแต่ศูนย์ให้ดอกเว้ย
พี่ทองเปลว พี่ทองเปลว
อืม
ตื่นได้แล้ว พี่ทองเปลว
อืม
ตื่นจ้ะ
เอ้า ไผนี่
พี่ทองเปลว
เอ้า ข้อยบ่ได้ชื่อทองเปลว
ก็อยากเรียกทองเปลวอ่ะมันเพราะดี
เนาะ คือได้มาอยู่นี่ เจ้าเป็นคนบ้านใด
บ้านน้องอยู่ท้ายหมู่บ้านจ้ะ
อยู่ท้ายหมู่บ้าน อ๋อ เอ้าแล้ว เว้า เว้าอีสานได้บ่ครับ
วอใดจ้ะ
เว้าได้ ท้ายหมู่บ้านนี่แม่นไอ้ บ้านที่ว่ามีต้นไอ้บักม่วงอยู่หน้าบ้านบ่ครับ
ต้นบักย่อม
ต้นบักยม อ๋อ บักยมเลยแม่นบ่ครับ
แม่น
อ๋อ ต้นบักยมว่าติอ๋อ ไอ้ที่ว่า มีไอ้บ้านหลังหนึ่งอยู่ อยู่ข้างข้างกันแม่นบ่บ้านที่ว่าไอ้เลี้ยงหมูแม่นบ่ครับ
เพิ่นเลี้ยงงัว
เลี้ยงงัวอ๋อ ทายหยังก็ผิดไปเบิดเลยบ่ถูกจักอย่าง แต่ว่ามีอยู่อย่างหนึ่งเดะที่ถูก
อีหยังอะ
คือใจครับ
ก็เว้าไปเนาะ
อืม แล้ว มักคนตลกตลกบ่ล่ะ
ว่าได้ มึงสิตลกว่าได้เด็ดขาดเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นจริงเป็นจังถึงกับชีวิตเลยทีเดียวมึงรู้ป่ะนี่บักคำเกิด อย่าไปใกล้มัน
อิหยัง
อีสีปานนี่มันเป็นผีแม่ใหม่ มันจะกินตับกินใส่มึงมันเอาพุ่งไปเป็นผัว เบิ่งเด้อมึงมึงมึง มึงเบิ่งอันนึงมึงอันเบิ่งอันนึง นี่นี่แสบบออีคุ้ยนี่นี่นี่
โอ๊ย
เจ้าดิไปเฮ็ดเลาเฮ็ดหยัง
โอ๊ย
ฮะ
สมน้ำหนาแถบไห้เลยเด้ไห้
เจ้า
เบ
ไอ้ทองเปลว
ไปวานเจ้าไปวานใส่ของสิไหม
เบปากเบปากเบปากนี่
เอาเอา
โอ๊ย
เฮ้ย เจ้าเจ็บบ่
เจ็บ
นั่นเขาก็เจ็บเจ้าวานใส่เขานั่น
มันเจ็บคนละแบบ
เอานั่นนั่นน่ะเจ็บบ่
กู เอาเอากูบอกเอาเอา เอากูสิ มันเจ็บคนละแบบอีนี่มันเจ็บแบบออกห้อน
ไอ้ทองเปลว น้องเจ็บ
เจ็บตัวอีคุ้ย มึงถือฟาด นี่เจ็บอีกวะนี่มึงเอาบอกมึงจะฟาดด้วยกูยัดมึง
โอ๊ย
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอนี่
อิหยัง
ไอ้ทองเปลวซอยน้องแน่
เจ้าสิไปเฮ็ดเขาเฮ็ดหยัง ถ้าเขาเป็นผีน่ะเขากินข่อยได้โดนแล้ว
มึงกำลังจะถือกิน มันกำลังหลอกล่อมึงอยู่
เอ้า
นี่นี่ สลบไป เออมึงกับกูล่ะกูคังมึงกับคักมึงเอาเอาเอา เอาเอาเอาเกือบถือกอืมตั้งว่าถูกดากมันเลยเนาะอืมอืมอืม ไปไปกูต้องขามัน
เจ็บหัวว่ะ สี่บาท บักปูซอย บักปูซอย มึงจับสี่บาท
อยากเฮ็ดอีหยังมันมันบ่ล่ะ มันแผลบเลยแหละ